สวัสดีครับ นำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้นะครับรหัส รหัสหนึ่งศูนย์สี่นะครับ รหัสหนึ่งศูนย์สี่เอววัดจริงสามสิบสี่ยาวทั้งตัวสามสิบเก้าปลายขาแปด made in อียิปต์ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเป็นงาน super black เข้มๆเลยนะทุกคนนะ เนี่ยนะ super black เข้มๆเลย เข้มมากอ่ะตัวนี้ ดูสีด้านหน้านะครับ งาน super black เข้มๆ ที่ร้านเรานะจะขายเฉพาะกางเกงยีน เกรด A ขึ้นเท่านั้นนะครับ กางเกงที่เรารับมานะฮะจะเป็นกระสอบเกรด A ที่มีราคาแพงที่สุดของบรรดาเหล่ากางเกงยีนมือสองนะฮะรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะครับ นี่นะดูสีด้านหน้านะฮะ แล้วก็ดูสีด้านหลังนะฮะ ด้านหลังกันนะฮะเป็นสี super black เข้มๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูป้ายประเก็นนะ ดูป้ายประเก็นกันนะครับ เป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบนะฮะ เดี๋ยวดู ดู red tab กันนะฮะ ป้าย red tab สกรีนรีวายนะฮะก็จะสกรีนรีวายสองข้างนะฮะ ยุคหลังมาจะไม่เหมือนยุคเก่าๆถ้ายุคก่อนเก่าๆเนี่ย รีวายห้าสิบหรือว่าหกสิบเนี่ยจะสกรีน red tab ด้านเดียวนะครับจะประมาณนี้นะฮะถ้ายุคเก่าๆนะฮะตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ตรงไซส์ท่านใดนะครับขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะฮะที่หลังไมค์นะครับหรือเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้านะฮะ ป้ายแคร์ป้ายอะไรอยู่ครบนะครับขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับ